ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel ครับผม พบกับใบงานที่ 01 นะครับ ที่ขอมา เรื่องการอ่านคิดเขียนนะครับผม อ่านวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพ แล้ว ตั้งคำถามตอบคำถามอย่างน้อย 5 ข้อ เขียนแสดงความคิดเห็น และการนำไปใช้ในดำเนินการชีวิต และสรุปข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ ข้อที่ 1เขาถามว่าไมยราพเป็นใครนะครับ ไมยราพเป็นชื่อของใครไมยราพเป็นชื่อของเจ้าเมืองบาดาลนะครับผม ไมยราพ 2นะครับ ผู้ที่ไม่ช่วยทศกัณฐ์รบ กับพระรามกับพระลักษณ์ คือใครนะครับผม เท่าที่ผมไปอ่านเรื่องย่อมานี่ น่าจะเป็น ถ้าตอนนี้ก็มัจฉานุนี่แหละครับ เป็นลูกของหนุมานนะครับ ข้อ 2นี้เป็นลูกของหนุมานครับ ครั้งแรกก็ไม่เชื่อครับ มัจฉานุนี่ไม่เชื่อก็เลย ให้ หนุมานนี่หาวเป็นดาวเป็นเดือนให้ดูครับนี่ ก็เลยเชื่อนะครับ แต่ว่าก็ทรยศ ทศกัณฐ์ไม่ได้เพราะว่า เป็นบุตรบุญธรรมของทศกัณฐ์นะครับผม ก็ไม่ได้บอกทางแต่ว่าบอก คล้ายๆใบ้ทางให้นะครับ หนุมานคือใครนะครับ หนุมานก็คือลิงเผือกนะครับเป็นลิงเผือกนะครับ เป็นทหารเอกของพระรามนะครับผมมีฤทธิ์มากเลย คล้ายๆถ้าจะพูดก็ซึงหงอคงนั่นแหละครับ <laughs> ไซอิ๋ว แต่ว่าเก่งกว่านะครับ 4นะครับ หนุมาน มีวิธีป้องกันไม่ให้พระรามถูกจับตัวไปเมืองบาดาลได้อย่างไร ก็คือเนรมิตแปลงกายให้ใหญ่นะครับ แปลงกายให้ใหญ่เท่าจักรวาลนะ <laughs> แปลงกายให้ใหญ่นะครับ แล้วอมพระพาที่ประทับของพระรามเอาไว้นะครับ อ้าปากจริงๆนะครับอมไว้จริงๆนะ อมไว้นะครับ คำถามที่ 5นะครับไมยราพนี่ใช้กลอุบายอะไร จึง ลักพาตัวพระรามไปได้นะครับ ก็คือนะครับ พระรามนี่จะปลอดภัยตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ทีนี้ ไอ้ไมยราพนี้ ปลอมตัวเป็นพลทหารลิงครับ เข้าไปล้วงรู้ความลับ นี้ครับ รู้ว่าโอ้ ถ้าเช้าแล้ว ทหารจะ พระรามก็จะปลอดภัยประมาณนี้ทหารก็จะละเลยหน้าที่นะครับ จึงเหาะขึ้นไปนะครับ เหาะขึ้นไปบนฟ้านะครับ แกว่งกองทิพย์ทำให้เกิดแสงสว่างนะครับ ทหารนึกว่าเช้าแล้วนะก็เลยพากัน ละเลยหน้าที่ครับ ละเลยหน้าที่ ก็เลยทำให้ ไมยราพนะครับ เป่ามนต์สะกดครับทำให้ทหารหลับ แล้วก็เอาตัวพระรามไปนะครับนี่ อันนี้ผมย่อมาให้นะครับ ปลอมตัวเป็นพลทหารลิง ล่วงรู้ความลับเหาะขึ้นไปบนฟ้ากวัดแกว่งกองทิพย์ทำให้เกิดแสงสว่างทหารนึกว่าเช้าแล้วก็เลย พากันละเลยในหน้าที่นะครับ สรุปข้อคิดนะครับ อันนี้คือสรุปข้อคิดนะครับผม หนึ่งนะครับ มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะครับ ก็คือหนุมานนะครับ สองครับ มีความกล้าหาญและจงรักภักดีครับ อันนี้คือข้อคิด การแสดงความคิดเห็นอ่านแล้วเป็นเรื่องที่ดีครับ มีข้อคิดในการดำเนินชีวิต มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ กล้าหาญต่อเจ้านายนะมีความกล้าหาญนะครับ ครับ การนำไปใช้ในชีวิตดำเนินชีวิตก็คือตอบแทนผู้มีพระคุณนั่นแหละครับผม ของเราก็พ่อแม่ครับ ถ้าเป็นเราก็พ่อแม่ ถ้ายังเด็กอยู่ก็พ่อแม่ครับ ถ้าวัยทำงานก็คือ เป็นเจ้านายครับ เป็นหัวหน้างาน เราต้องมีความซื่อสัตย์ นะอย่าทรยศนะครับผม ตอบแทนผู้มีพระคุณ ก็จะประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ